โอ้ยอยากกันโป
โย่สวัสดีค่ะทุกคน
ฮัลโหล <laughs> ทำไมเสียงหลงขนาดนี้เพิ่งตื่นนะ
คือเรามาพัทยาคลิปเมื่อวานคือคลิปก่อนเอางี้แล้วกัน
คลิป
แล้วคลิปเนี้ยจริงๆเราถ่ายต่อกันเลยเรากำลังจะไปที่ที่หนึ่งที่แบบคือมันตั้งอยู่ที่พัทยาแหละแต่เป็นสถานที่ที่เนื้อหามันแบบไม่ได้เกี่ยวกับพัทยาเลย
คือพัทยามันทะเลใช่ไหม
ใช่ส่วนใหญ่ใครมาพัทยาก็จะแบบถ่ายคลิปทะเลเล่นสวนน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่แบบ
คลิปเราไม่มีทะเลสักหยดหนึ่งอะ
<laughs> ก็ผู้หญิงเรารู้กันนะคะเหตุผลเดียวที่ผู้หญิงเล่นทะเลเล่นน้ำเล่นบ้าบอไม่ได้ก็มีอย่างเดียวค่ะ
โกดำ
อ่ะอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ไฟแดง
ใช่ค่ะไฟแดงค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปถึงยังไงว่ากันยังไม่บอกว่าที่ไหน
Space Inspirium
นั่นบทฉัน
20 minutes later.
นี่ไง ถึงแล้ว
ทาดู เราเหมือนชาวต่างชาติไหมเช้งวันนี้เฮ้ยเฮ้ยชิวะ
นี่เฮา
ไม่ได้มาด้วยกันเหรอเนี่ย
ฮะ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
เฮ้ย ซื้อบัตรแล้ว2 คน100 บาทแค่นั้นเองแต่ประเด็นคือก็ต้องปิดปากเหมือนเดิมนะทุกคน
ลุยเลย
น้องเสียงไงแกไปแล้วน้องควรจะเป็นอย่างนี้แต่แบบโอ้โห <laughs> ใครที่ชอบวิทยาศาสตร์ต้องชอบที่นี่แน่นอนดูดิ
เราเหมือนอยู่ในฉากหนังเรื่องอเวนเจอร์เลยว่ะเหมือนตอนที่ไอรอนแมนสู้กับธานอสแล้วไอรอนแมนโดนดาวฟาดหน้า
อ๋อนี่เนี่ยเอาดาวฟาดหน้า แกโลกเรามันเล็กมากโลกเรามันกระจุกกระจิ๋มมากเลยจริงๆโลกเราเท่าไดฟุกุเลยอะเมื่อเทียบกับอีดาวพฤหัสเนี่ย
มีดาวเลยเนี่ย
ดาวพฤหัสเนี่ย
เราเจอสิ่งที่เราสนใจมากเลยทุกคนเครื่องอะไรก็ไม่รู้
เล่นได้ครับ
มันคืออะไรคะ
อันนี้เป็นเครื่องไจโรสโคปครับจำลองการหมุนเหวี่ยงในสภาวะไร้น้ำหนัก
ไจโรสโคปที่เอาไว้ส่องแบคทีเรียครับ
ใช่
<laughs> ไม่ใช่เว้ย
อันนั้น microscope แพม
เมื่อนักบินอวกาศเดินทางออกนอกอวกาศเนี่ยครับยานมันจะถูกดึงดูดด้วยแรงจีบางกรณีอาจจะเกิดการหมุนเหวี่ยงด้วยความเร็วสูงปกติเขาจะซ้อมบนเครื่องนี้เนี่ย1 ชั่วโมงเป็นเวลา1 ปี
อยู่ในนี้1 ชั่วโมง
ใช่ครับแต่อันนี้เราจำลองมาให้เล่นแค่30 วินาทีแค่นั้น
ซึ่งเจ๊งจะเป็นคนลอง
ไม่ชุดฉันไม่อำนวย
นี่ต้องถอดก่อนไหมพี่
ถอดก่อนเลยครับ
เดี๋ยวถอดแป๊บหนึ่งทุกคนถอดเสื้อด้วยนะฮะ
ไม่ต้อง แหมบอยอยากได้อยากโดน
ว้าว
มีความล็อกด้วยล็อก
ตอนนี้สะพายเป็นกระเป๋าเลยครับ
โอเค
เหรอ
ระหว่างหมุนนะครับพยายามโฟกัสจุดใดจุดหนึ่งไว้จะได้ไม่เวียนหัวแล้วก็อย่าหลับตานะครับ
โอเค โอเค
อย่าหลับตาเหรอคะ
ใช่ครับ
ห้ามหลับตา
อ๋อ ลาก่อน
ว้าว ว้าว เฮ้ยสนุก
เอาอีกอย่าสนุกเฉย อาการเป็นยังไงบ้าง ฮัลโหล ที่มีหมอไหม
ค่อยๆลงนะครับไม่ต้องรีบ
ลงเป็นปูแน่เลยล็อก ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังรายละเอียดคือตอนแรกก็สนุกดีเว้ยก็คิดว่าเอ้ยไม่น่าจะมีอะไรมั้งเหมือนแบบโดนเข้าไปอยู่ในขวดแล้วขยับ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 อย่างเงี้ยถ้าใครอยากเป็นนักบินอวกาศก็มาเล่นไอ้เครื่องเนี้ยให้ได้ชั่วโมงหนึ่ง
มาทดสอบดู
<laughs> มุมมองเวลาเราเล่นอ่ะเป็นอย่างนี้เลยทุกคน
พอเถอะอ้วกทั้งช่องแล้วตอนนี้
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
อ้วกทั้งคนตัดทั้งคนดูแล้วตอนนี้ อันนี้คืออะไรนะคะ
เป็นเครื่องเล่นบาลอค่ะ เป็นการจำลองเดินบนดาวอังคารค่ะ ที่จะมีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลกเราประมาณ3เท่าค่ะ ก็เลยจะทำให้ตัวเราเหมือนน้ำหนักเบาขึ้นนิดหน่อย
ลองไหม
ได้นะคะ
ฉันอยากผอม
เป็นกึ่งเดินกึ่งกระโดดนะครับสลับเท้า
ถึงเดินกระโดดเหรอคะ เจ็บตูด เจ็บตูด เดี๋ยวโอ้ผู้ชายเล่นไม่ได้แน่เลยค่ะ
ไม่ เฮ้ยสนุกอ่ะ คนค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเป๋า
เฮ้ยจริงๆเราสองคนไม่ได้อ้วนเว้ยเราแค่อยู่ผิดดาว
เราให้อยู่ผิดดาวเราต้องไปอยู่ดาวอังคาร
ถ้าเราไปอยู่ดาว อังคารเราจะน้ำหนักน้อยกว่านี้
ต้องผอม
3 เท่า
ทุกคน มันดูเหมือนกับแบบ ฟอยล์อบไก่ย่างแต่มันไม่ใช่เว้ยมันคือดาวเทียมแก มันใหญ่ๆประมาณแค่นี้เองอ่ะนี่ไง1 ต่อ 1จริงด้วยเห็นไหมไฮโชว์
บอกเลยว่าช่วงเนื้อหาที่เป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อะให้เช้งพูดไปแล้วกันเพราะว่าคุณไม่รู้เรื่องเลย
เคยบอกยังว่าเคยอยากเป็นแบบทำงานกับนาซาแต่ไม่ได้อยากเป็นนักบินอวกาศนะอยากทำเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่มันเหมือนกับช่วยโลกอนาคตโลกอะไรอย่างเงี้ยแต่กูเป็นนักบินไม่ได้กูกลัวมากเลย
สุดยอด <laughs>
ล็อกทำอะไรอ่ะ
มอนเกจิ
ไม่เคยดูดราก้อนบอลไหม
มาแล้ว
มันเจอของเล่นอีกแล้ว
จบไหมครับ
อันนี้แกยิงอะไรอยู่นะ
A few moments later.
โอ้ยอยากกันโป ใช่อย่างนี้นะครับ
เฮ้ยเอเลี่ยนเกาะคอเอเลี่ยนเกาะคอ
เฮ้ยเฮ้ยอะไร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  อะไร
เอเลี่ยนเกาะคอ
เอเลี่ยนบ้าเลยขอบคุณมากครับเฮ้ยสนุกนะเช้งเราไหม
ล้อกระจอกอะ over very fast
เราไม่เคยเล่นเนาะเช้งเราเปล่า
ไม่เอาคือเช้งไม่ค่อยชอบเล่น VR ทุกคนเช้งตาลายอ่ะก็เลยถีบอีร็อคไปเช้งมันพุ่งมึนหัวง่ายอ่ะสังเกตดิไอ้มึนๆเช้งไม่เล่นเลยสักอัน
อะไร อะไรมันถีบให้ร็อคเล่นหมดอ่ะทุกคน
เฮ้ยทุกคนมันคือเครื่องจำลองภูมิประเทศแบบ3มิติเว้ยดูตรงนี้นะพอเราปาดให้มันเรียบไปปุ๊บอะ นี่ลักษณะภูมิประเทศมันก็เปลี่ยนไปกลายเป็นที่ราบเฉยเลยทีนี้เราก็จะโกยขึ้นมาเป็นภูเขา พอเราขุดลงไปต่ำกว่าระดับน้ำทะเลอะแกมีน้ำบุ๋ยขึ้นมา โคตรเสมือนจริง very cool มาลองปั้นภูเขาไฟฟูจิกันดูซิมันจะได้ขนาดไหน สนุกอะ เรากำลังจะเข้ายานนะทุกคนยานของเราเองเช่ามาวันหนึ่ง <laughs> ลาเล่น นี่นะคะจะพาทัวร์ยานที่เราเช่ามานะคะต้องไล่แรงลงถ่วง นี่เป็นส้วมค่ะ
เอาแล้วเวลาขี้ทำไงอ่ะขี้ก็จะแบบว่าบุ๋มๆขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
นี่ไงเขาบอกว่าเป็นกรวยคือแกชี้ช่องใส่อันนี้ว่ะ ผู้ชายทั้งชายทั้งหญิง
แล้วเวลาขี้อ่ะ
อ๋อ
การ
ดูด บวบ
อ๋อมันมีระบบดูดทุกคน
มีดูดเพื่อไม่ให้ขี้แกแบบว่าฟุ้งขึ้นมาข้างบน
เช้งมันมีอะไรเหลืองๆติดขอบด้วยอ่ะเช้ง
เจอแล้ว ถ้าไม่มีระบบดูดจะเหมือนช้างที่เขาเขียว เอ้ยอย่างนี้เหมือนนะ เฮ้ย
เหมือนอยู่เหมือนอยู่เหมือนอยู่ โอ้ โหถาม
ไม่ใช่กันมาลองมากมันยากนะเว้ย เห็นไหมเห็นไหมแกจะเอาขาข้างนี้กันยังไงตึ๊ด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  ล็อกฉันนี่ทุ่มเทกับการถ่ายมากเลยนะ
โอ้เว้ย
เห็นได้ป่ะแล้วมันเมื่อยนี่ฉันทุ่มเทมาก
ยอดนี่นะครับเวลานักบินอวกาศนอนก็จะนอนกันแบบนี้
แล้วอยู่ในนี้เป็นมัมมี่แปะฝาผนัง แล้วก็แบบสิ่งต่างๆเขาก็ต้องแปะเอาไว้ตามฝาเว้ย
ไม่งั้นมันก็จะลอยตรงเตงทงเทงไป
นั่นแหละเช่ายานมาเท่านี้ไปแล้ว นั่นแหละทุกคนวันนี้การเที่ยวแบบวิทยาศาสตร์ของเรา
เป็นยังไงกันบ้างชอบไหม
ก็ถือว่า
สนุกดีวันนี้แล้วก็วุ่นวาย
ใครอยากมาก็มาได้นะ Space Inspirium <laughs> จำชื่อไม่ได้ Space
อิน มี การอิน
In
<laughs> Space Inspirium ทุกคนอยู่แถวแถวพัทยา
ไปแล้วครับ
ลาไปก่อนแล้วก็คลิปหน้าเราจะไปที่ไหน ยังไม่รู้แล้วกัน
<laughs>
<laughs> รอติดตามชมดีกว่า
ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
ลาไปก่อนบ๊ายบายวิฮิว
บ๊ายบายบีบี ล็อก เราไปทำภารกิจวิ่งรอบโลกกัน
วิ่งรอบโลกแกจะบ้าไปวิ่งคนเดียวเหอะ
ตามมา เดี๋ยวลองหลายๆมุมนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ 1 2 3 สองรอบเลยสองรอบ easy ไปละ
วิ่งรอบดาวด้วยวิ่งรอบดาวด้วยวิ่งรอบดาวด้วย
พอแล้ว